ทยาลัยชุมชนน่านนะครับ ซึ่งวิทยาลัยชุมชนน่าน ตอนนี้เราตั้งอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมูล ตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่าน อยู่ในสังกัดของคณะกรรมการอุดมศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ ในระยะเริ่มแรกนี้ได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีสมเด็จอภิชยกุล ท่านอดีตผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่าง ท่านได้มาช่วยด้วยการเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนน่าน แล้วเขาก็จะมีการสรรหาองค์คณะบุคคลมาเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาวิทยาลัยชุมชนน่านนะครับ ไม่เกิน สิบห้า คน ท่านผู้ฟังครับ วิทยาลัยชุมชนน่าน เป็นวิทยาลัยใหม่ เป็นองค์ความรู้ใหม่ๆ เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องมี และก็โชคดีที่จังหวัดน่านมีวิทยาลัยชุมชนขึ้นมา เป็นหนึ่งใน ยี่สิบเก้า จังหวัด ความจริงวิทยาลัยชุมชนนั้นเขาจะมีการจัดการศึกษาสองระดับ ลูกหลานของเราที่จบมัธยมหกหรือมัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่า ไม่จำกัดอายุนะครับ จบมากี่ปีก็ได้ จบมาใหม่ๆก็ได้ อยากจะเข้าไปศึกษาที่วิทยาลัยชุมชนน่าน ก็สามารถเข้าไปศึกษาได้ โดยได้อนุปริญญา ในสาขาวิชาชีพในในสาขาวิชาการเนี่ยนะครับ เมื่อได้รับอนุปริญญาแล้วก็สามารถไปต่อระดับปริญญาตรีในสถานศึกษาที่เป็นระดับอุดมศึกษาต่างๆได้ เพราะวิทยาลัยชุมชนน่านนั้นสังกัดคณะกรรมการอุดมศึกษาอยู่แล้ว อันนี้จะช่วยให้ลูกหลานของเรานะครับ ได้มีโอกาสมีช่องทางมีทางเลือก ไม่ต้องไปศึกษาไม่ต้องไปร่ำไปเรียนที่กรุงเทพเสียค่าใช้จ่าย หรือไปเรียนที่เชียงใหม่ เรียนที่บ้านเราครับ แล้วก็ได้มีโอกาสอีกอันหนึ่งก็คือว่าประชาชนทั่วไป พี่น้องชาวไร่ชาวนาเกษตรกรหาใช้กินหาเช้ากินค่ำมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แม่บ้านทั้งหลายเหล่านี้ไปเรียนได้เลยครับ เขาจะมีการหลักสูตรระยะสั้นระยะกลางระยะยาวฝึกอาชีพนะครับ และหลักสูตรที่เรียนก็เป็นหลักสูตรที่เขาระดมมาจากความคิดความเห็นว่าจังหวัดน่านควรจะเรียนอะไร เช่น โรงเรียนชาวนาชาวไร่ซึ่งไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยที่ไหนล่ะครับ โรงเรียนจัดการดินน้ำป่า โรงเรียนศิลปหัตถกรรม โรงเรียนจัดการผลไม้น่าน โรงเรียนบริหารธุรกิจ หลักสูตรโรงเรียนการค้าชายแดน หลักสูตรโรงเรียนการส่งเสริมการท่องเที่ยว หลักสูตรโรงเรียนภาษาพื้นเมือง อันนี้ก็น่าสนใจ ผมก็อยากไปเรียนเหมือนกันนะครับ หลักสูตรส่งเสริมสุขภาพผู้ดูแลผู้สูงอายุอาจจะเป็นนวดแผนโบราณก็ได้ นะครับ หลักสูตรเหล่านี้นะครับจะนำมาจัดโดยพี่น้องประชาชนชาวน่าน คนที่สอนก็เป็นปราชญ์ชาวบ้าน นะครับ ในหลักสูตรสั้นๆกลางๆหรือยาวๆที่ว่านะครับ ฝึกอบรมแล้วท่านก็ได้รับ ใบประกาศนียบัตรเพื่อไปประกอบอาชีพ และท่านที่มีอาชีพอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนอาชีพก็มาเข้าเรียนได้ในวิทยาลัยชุมชน วิทยาลัยชุมชนเป็นของคนน่าน เป็นการศึกษาน่านเพื่อชาวน่าน นะครับ อันนี้ก็รวบรวมกันมาเพื่อที่จะจัดให้เป็นการศึกษาในเรื่องของวิทยาลัยชุมชนนะครับ เรื่องสุดท้ายในช่วงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของโฉนดชุมชนว่าด้วยวิทยาลัยชุมชนแล้วก็เป็นเรื่องโฉนดชุมชนบ้างเดี๋ยวเราพบกันในช่วงที่สองเรื่องของโฉนดชุมชนนี่นะครับ ผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง เวลานี้ปัญหาสำคัญก็คือปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินนั้นมีอยู่สองประการ ประการแรก ก็คือขาดที่ดินทำกินครับ เพราะมีการการประกาศพื้นที่เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ประกาศเป็นพื้นที่สาธารณะ ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นไม่มีที่ดินทำกินเป็นที่ดินของหลวงซะส่วนใหญ่ และอีกประการหนึ่งครับที่ดินทำกินที่มีอยู่ก็ไม่เพียงพอที่จะประกอบอาชีพ เพราะว่าพี่น้องส่วนใหญ่นั้นเป็นอาชีพเกษตรกร อาชีพเกษตรกรต้องใช้ที่ดินทำกิน อีกอันหนึ่งปัญหาของที่ดินก็คือ เนื่องจากไม่มีที่ดินทำกินมีแล้วไม่เพียงพอที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ก็คือขาดเอกสารสิทธิ์ ในที่ดิน ไม่มีสคหนึ่งไม่มีนสสองไม่มีนสสามไม่มีสทก ปัญหาต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้เกิดจากพี่น้องประชาชนเจตนาเข้าไปครอบครองที่ดินของหลวง บางครั้งก็ไม่ได้มีเจตนาเข้าไปบุกรุกในที่ดินป่าสงวนแห่งชาติ แต่ปรากฏว่าที่ดินแห่งชาติหรือป่าสงวนแห่งชาติไปประกาศทับที่ราษฎรในส่วนใหญ่ ทำให้พี่น้องขาดสิทธิ์ตรงนี้ แต่อะไรก็แล้วแต่มันไม่สำคัญเท่ากับเมื่อขาดสิทธิ์แล้ว พี่น้องประชาชนอยู่กันเป็นชุมชนตำบลหมู่บ้าน ก็ไม่สามารถที่จะได้รับบริการที่เป็นสวัสดิการของรัฐบาล เช่นถนนสะพานไฟฟ้าประปา ได้รับการพัฒนาอาชีพได้ได้รับการดูแลในเรื่องของสวัสดิการต่างๆ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ถูกต้อง นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็มีการแก้ไขด้วยการที่จัดให้เป็นโฉนดชุมชนเพื่อประกาศว่า พี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยอย่างที่ผมเรียนท่านในเขตป่าสงวนบ้างในเขตที่สาธารณประโยชน์บ้างนั้นเนี่ย อยู่กันอย่างถูกต้องก็เลยมีการ จัดทำเป็นโฉนดชุมชนขึ้นมา เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าอยู่โดยเราสามารถจะจัดสวัสดิการ บริการสาธารณะให้กับหมู่บ้านต่างๆเหล่านี้ได้ วิธีการประกาศเป็นโฉนดชุมชนก็ต้องมีการจัดทำแผนชุมชนมีการแยกประเภทที่ดินตรงไหนเป็นที่ดินป่าสงวนตรงไหนเป็นดินที่ดินสาธารณะ ตรงไหนเอามาจัดสรรให้ราษฎรทำกินได้แต่ให้ในรูปแบบโฉนดชุมชน ก็ต้องมีการจัดทำแผนชุมชนแยกประเภทที่ดินออกมา แล้วก็มีการเน้นไปเรื่องของจัดสรรเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นที่ทำกิน เดิมเนี่ยจังหวัดน่านเราเริ่มที่ตำบลศรีสะเกษครับอำเภอนาน้อยขณะนี้ก็ขยายไปหลายตำบลเช่นตำบล หลายตำบลนะครับ อย่างที่ทำอยู่เวลานี้ก็ ขยายไปหลายพื้นที่ อย่างที่ตำบลบัวใหญ่ นะครับก็ขยายกัน ในที่สุดนะครับก็มีการขยายผลโดยการที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกนรินทร์ เหล่าอริยะ ก็มาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้นะครับ ก็มีการยื่นคำขอ ที่จะออกโฉนดชุมชนทั้งสิ้นเวลานี้จังหวัดน่านรู้สึกจะมากที่สุดนะครับ สองร้อยยี่สิบสอง ชุมชนนะครับสองร้อยยี่สิบสองคำขอก็ประกอบไปด้วยตำบลหมู่บ้านต่างๆด้วยชุมชนต่างๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีคณะกรรมการจากส่วนกลางเข้ามาตรวจสอบ พื้นที่ ซึ่งคาดว่าจะผ่านอยู่ห้าสิบห้าชุมชน อาจจะออกเป็นโฉนดชุมชนได้ในอนาคตนะครับก็ต้องรอรับฟังกันในเรื่องของโฉนดชุมชนซึ่งจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เดี๋ยวช่วงที่สองเราจะมาคุยกันในเรื่องของปัญหาภัยแล้ง แรงงานไทยที่กลับจากประเทศลิเบียจะทำอย่างไรครับมีอยู่เก้าสิบกว่าคนที่จังหวัดน่านเราไปที่ลิเบีย เรื่องของการประกันสังคมตามมาตราสี่สิบ แล้วก็คำถามสัปดาห์ที่แล้วที่พี่น้องท่านผู้ฟังได้ถามมาสักครู่ครับ
อยากจะชวนเธอไปแอวเหนือ เที่ยวชมเมืองเก่าเล่าขานนนทบุรีศรีนครน่านคือจังหวัดน่านของเรา แอวเวียงดูควงดูคุ้ม นั่งชิมลิ้นจีแสนหวาน กับส้มสีทองของดีเมืองน่านสืบสานพาลายน้ำไหล
ผ้าทอมือแต๊แต๊เน้อ
น่านเรา มีสามล้อทีบอากาศเย็นไม่ร้อนไม่รีบ ปล่อยตัวสบายสบายหัวใจก็คลึกก็คลื้นปั่นพาชมเมืองม่วนใจ สายหมอกลมหนาวเสี้ยวดอกขาวกำลังจะบาน ชมชมพูภูคาขึ้นภูฟ้าน่านสักการะพระธาตุแช่แห้
อยากจะแวะวัดภูมินทร์ก่อน
ง แล้วเธอจะไปด้วยไหม อยากรู้ใจของแม่งามงอนจะน่านน้ำน่านฟ้าน่านเหนือน่านในหัวใจอยู่น่านนคร เพราะฉันรักเธอที่น่าน น่านเรามีแสงอาทิตย์ อากาศเย็นไม่ร้อนไม่รีบ ปล่อยตัวสบายสบายหัวใจก็คลึกก็ครื้นปั่นพาชมเมืองม่วนใจ สายหมอกลมหนาวเสี้ยวดอกขาวกำลังจะบาน ชมชมพูภูคาขึ้นภูฟ้าน่านสักการะพระธาตุแช่แห้
อยากจะแวะวัดภูมินทร์ก่อน
ง
แล้วเธอจะไปด้วยไหม อยากหูใจของพี่ชายก่อน
จะน่านน้ำน่านฟ้าน่านเหนือน่านใน หัวใจอยู่น่านนคร เพราะฉันรักเธอที่น่าน
ฉันรักเธอที่นาน
ครับก็พบกันในช่วงที่สองนะครับเพลงเที่ยวน่าน ทำให้ทราบว่า ดอกเสี้ยวขาวเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดน่านนะครับ ดอกเสี้ยวขาวนี่ขึ้นอยู่เยอะมากนะครับตาม ภูมิประเทศของชาวน่าน ในแหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติ ผมเคยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ดู พื้นที่ของจังหวัดน่านปรากฏว่าในช่วงที่มีดอกเสี้ยวขาวบานสวยงามมากครับ บริเวณกลางหุบเขาต่างๆแต่ดอก อันหนึ่งซึ่งเป็นดอกไม้ที่สวยงามเป็น จะเรียกว่าอาจจะไม่ใช่สัญลักษณ์ของชาวน่านแต่เป็นสัญลักษณ์ของโลกเลยก็ได้ก็คือดอกชมพูภูคา ดอกชมพูภูคาเนี่ยก็เป็นดอกที่มีแห่งเดียวในโลก เดิมนี่อยู่แถวยูนาน มณฑลยูนานตอนใต้ของจีนนะครับมีการค้นพบกันเมื่อสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ ต่อมาก็หายไปก็มาเจอกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่ อุทยานแห่งชาติดอยภูคาก็มีต้นชมพูภูคา ปีหนึ่งออกดอกครั้งเดียวนะครับก็เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะครับ และในเพลงนี้เขาก็ยังมีเรื่องราวของ ดอกเสี้ยวขาวดอกชมพูภูคาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยววัดภูมินทร์ตอนต้นรายการผมเรียนท่านผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของภาพภูม่านยาม่านก็อยู่ที่วัดภูมินทร์เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักโด่งดังกันทั่วโลกภาพกระซิบรัก อาจจะเทียบเคียงได้ถึงขั้น ภาพโมนาลิซาก็ว่าได้นะครับ ภาพกระซิบรักเป็นภาพที่ หลายคนดูแล้วมีจินตนาการ ก็ถือว่าจิตรกรคือหนานบัวผันนี่เก่งมาก ทำให้ภาพนี้เนี่ย คนดูแล้วก็ชอบคนดูก็ชื่นชม นะครับ ก็ปรากฏอยู่ในเพลงของเที่ยวน่าน นะครับแต่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนแต่งเพลงนี้เพราะมากนะครับ เดี๋ยวสักครู่คงมีคำตอบนะครับว่าผู้ที่แต่งเพลงนี้ชื่ออะไรนะครับเป็นเพลงที่ทั้งจังหวะท่วงทำนอง ทั้งในเรื่องของ เอ่อเนื้อเพลงนะ สุดยอดเลยนะครับผู้แต่งเพลงนี้ชื่อเพลงรักเธอที่น่าน คุณชายเล็กนะครับชื่อชายเล็กนะฮะเทศบาลเมืองน่านเป็นคนแต่ง เดี๋ยววันหลังต้องขอประวัติหน่อยเพลงรักเธอที่น่าน คุณชายเล็กผู้แต่งอยู่เทศบาลเมืองน่านได้รับแรงบันดาลใจมาจากอะไรเก่งมากครับต้องขอชื่นชมชมเชยวันที่นี้ด้วยนะครับคุณชายเล็กเทศบาลเมืองน่าน เพลงรักเธอที่น่านนะครับ เรื่องรักๆเรื่องธรรมชาติก็มีทั้งภัยธรรมชาตินะครับเรื่องของภัยแล้ง เวลานี้แม้ฝนจะตกแต่ก็เป็นฝนที่เขาเรียกว่าเป็นฝนแล้งเป็นฝนฤดูร้อนนะครับ เป็นฝนที่เกิดแรงปะทะที่ผมเรียนท่านผู้ฟังว่า ทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่า ฝนนี้ก็คงอยู่ไม่นานนะครับก็จะเกิดภาวะอันหนึ่งเรียกว่าฝนทิ้งช่วง ซึ่งเคยโกรธเกิดมาก่อนหน้านี้ นะครับแล้วค่อยมาเป็นฝนในช่วงพายุฤดูร้อนจากนี้ไป ในช่วงนี้ต่อไปอาจจะมีภัยแล้งเกิดขึ้น เพราะยังไม่ถึงฤดูกาล ในขณะนี้จังหวัดน่านก็เริ่มประสบภัยแล้งกันเป็นต้นมาตั้งแต่วันที่ห้ามกราคม ก็มีพื้นที่ประสบภัยแล้งถึงสิบห้าอำเภอคือทุกอำเภอเลยนะครับ รวมภัยแล้งขณะนี้เก้าสิบตำบลเจ็ดร้อยยี่สิบห้าหมู่บ้านคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด ประชาชนเดือดร้อนถึง สองแสน กว่าคนนะครับและพืชผล ก็ได้รับผลกระทบเป็นพืชไร่ เจ็ดหมื่น กว่าไร่ ขณะนี้ความต้องการคือในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะยิ่งน้ำอุปบริโภคอุปโภคนี่นะครับน้ำเพื่อการเกษตร น้ำเพื่อการเกษตรนี่แก้กันมาตลอดครับ ในช่วงฤดูแล้งยิ่งเป็นปัญหามากห้วยหนองคลองบึงแห้งแล้งไปหมด ไม่รู้จะเอาน้ำที่ไหนไปทำนาทำไร่ในช่วงฤดูร้อน ถ้าเรามีน้ำผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องเกษตรกรจะมีอาชีพเพิ่มขึ้นเพราะว่าน้ำนั้น จะเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตด้านการเกษตร กรมชลประทานก็ไม่สามารถจะจัดสรรน้ำได้ทั่วถึง กรมชลประทานนี่ตั้งมาเป็นร้อยปีจะจัดสรรน้ำได้ไม่ถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ปัญหาเรื่องของแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ยิ่งในช่วงฤดูแล้งลำคลองห้วยก็ตื้นเขิน นะครับ ต้องการขุดลอกแต่เราก็ขาดงบประมาณกันทั่วประเทศนะครับเป็นปัญหาเหมือนกัน แต่ที่เผชิญหน้ากับชีวิตของเราก็คือน้ำอุปโภคบริโภคคือน้ำใช้น้ำดื่ม เวลานี้ ต่อไปนี้นะครับ เราจะประสบปัญหาฝนแล้งภัยแล้ง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือทำอย่างไรถึงจะมีน้ำเพื่อใช้ในครัวเรือน และใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ ผมจึงมีโครงการส่งเสริมการเลี้ยง สัตว์สวนครัว นะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวโดยเอาน้ำที่เหลือจากการใช้เนี่ยในครัวเรือนไปรดผักรดต้นไม้ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ เป็นน้ำเพื่อน้ำกินอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือน้ำบริโภค เวลาในสิ่งที่ทางจังหวัดรวมทั้งหน่วยงานต่างๆจะเข้าไปช่วยเหลือนอกจากจะนำรถไปแจกจ่ายแล้ว ก็จะมีการซ่อมแซมภาชนะรวมทั้ง การที่ จัดสรรเรื่องภาชนะรองรับน้ำถังน้ำขนาดต่างๆเช่นถังน้ำขนาด สองพัน ลิตร นะครับยังเป็นความต้องการของประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลทุรกันดารพื้นที่สูง รวมถึงถึงพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติเหล่านี้ ซึ่งในขณะที่ฝนตกนะครับ ไม่มีภาชนะรองน้ำก็ไม่มีประโยชน์อันใด เพราะนั้นในวันนี้เวลาบ่ายสองโมงก็จะมีการประชุมเพื่อจัดสรร งบประมาณรวมทั้งการจัดหาภาชนะรองรับน้ำฝนซึ่งเป็นถังน้ำนะครับในวันนี้ซึ่งความต้องการขณะนี้มีการสำรวจกันมาต้องการ สามพันห้าสิบหก ใบ นะครับในพื้นที่ของ สิบสอง อำเภอในช่วงแรกนะครับ ก็ระมัดระวังกันไว้ในช่วงภัยแล้งนอกจากจะจัดสรรในเรื่องของภาชนะแล้วก็จะมีพายุลูกเห็บพายุฤดูร้อนซึ่งในช่วงที่ผ่านมา เดือนเมษายนก็เสียหายกันหลายหลังคาเรือนด้วยกันนะครับ วันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดเมษายนก็พื้นที่อำเภอเมืองน่านเวียงสาบ่อเกลือก็พังไปยี่สิบสี่หลัง วันที่สิบหกเมษายนฤดูร้อนพายุลูกเห็บก็พัดเข้ามาที่อำเภอเมืองน่านอำเภอภูเพียงเสียหายอีกหนึ่งร้อยสามหลัง วันที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมาอำเภอเมืองน่านอำเภอปัวเสียหายยี่สิบสี่หลังอำเภอเมืองน่านเนี่ยแปลกๆเหมือนกันนะครับ เวลาพายุฤดูร้อนเนี่ยเสียหายกันเยอะและเสียหายทุกครั้งที่อำเภอเมือง นะครับนี่สถิติที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น ขั้นแรกเลยนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ฟังรายการนี้ เมื่อเกิดปัญหาเรื่องพายุฤดูร้อน พัดบ้านเรือนราษฎรพังก็รีบรายงานมาทางอำเภอ อำเภอก็รีบรายงานมาจังหวัดอย่าล่าช้านะครับ หลายเหตุการณ์ที่ช้ามาก เหตุเกิดตั้งแต่เดือนมีนามารายงานกันเดือนเมษานี่ก็ไม่ทันการ แต่สิ่งสำคัญคือท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องรีบรายงาน ต้องไปสำรวจตรวจสอบว่ามีครอบครัวของรายใดบ้าง นะครับ ที่ประสบปัญหาเรื่องนี้ ไปสำรวจซะก่อนมีอะไรเสียหาย ปรากฏในภาพถ่ายหลายพื้นที่นะครับ ปรากฏว่าหลังคาหายไปหมดเลย ไม่รู้จะอยู่อาศัยกันยังไง เพราะฉะนั้นต้องรีบซ่อมแซมกันนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลครับ ต้องไปช่วยเหลือหน้าที่เกิดเหตุ เพราะเรามีกู้ชีพกู้ภัยไปดูแลกันนะครับ พี่น้องประชาชนก็ซ่อมแซมบ้านเรือนให้อยู่ในอาการที่แข็งแรงนะครับ แต่ปีนี้ดีอย่างหนึ่งครับ ย้ำกันบ่อยๆพูดกันมากๆ ไฟป่าฝุ่นละอองในอากาศปีนี้ลดลง มีการเผาน้อยลง อาจจะเป็นเพราะฝนตกหรืออะไรก็ไม่ทราบ แต่ว่าก็เรียนว่าอย่าไปเผาอย่าไปทำลายป่า ยิ่งเผาป่ายิ่งทำลายป่ายิ่งแล้งหนักเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันไว้ในเรื่องของไฟป่า ช่วยกันเตือนลูกหลาน บางคนก็มักง่าย บางคนก็เป็นโรคจิต โยนไฟเข้าไปในป่า มันก็เกิดการลุกลามนะครับ เพราะว่าในช่วงฤดูแล้งนี้อากาศมันจะแห้งมันลุกลามได้ง่าย วันนี้ครับเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปทางสวท สถานี